พาคุณผู้ชมไปชมกันในช่วงไต่บันไดเซียนนะคะ วันนี้ค่ะไต่บันไดเซียน คุณรณกฤตสารินวงศ์จากบล.คันทรี่กรุ๊ปนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเรียนกราฟกันต่อการเกิดขึ้นของโดจินะคะ โดจิวันนี้จะไปดูในรูปแบบของ Morning Star เป็นยังไงนะคะ ถ้าหากเกิดขึ้นแล้วส่งสัญญาณเชิงเทคนิคแบบไหนติดตามได้ในไต่บันไดเซียนนะคะ ธนวัฒน์และทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะ ขอให้โชคดีกับตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ ช่วงไต่บันไดเซียนในวันนี้นั้น ผมมาแนะนำนักลงทุนให้รู้จักกับการวิเคราะห์ทางด้านเทคนิค ของ Candlestick ที่เรียกว่าโดจิต่อเนื่องจากคราวที่แล้ว โดยสัญญาณโดจิในคราวนี้นั้นให้ความหมายที่ชัดเจนขึ้นครับ เพราะเรากำลังมองว่าสัญญาณโดจินั้นมีชื่อเรียกที่มีความเฉพาะเจาะจง และสามารถบอกทิศทางหุ้นได้อย่างชัดเจน ในวันนี้นะครับผมมาแนะนำสัญญาณโดจิอีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่าโดจิ Morning Star ซึ่งสัญญาณดังกล่าวนั้นบอกเราอย่างชัดเจนครับ Morning Star คือเกิดฟ้าสว่างนั่นเอง นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามเกิดสัญญาณโดจิ Morning Star จะทำให้หุ้นนั้นปรับตัวสูงขึ้นครับ เรามาดูความชัดเจนของกราฟนะครับว่าโดจิ Morning Star นั้นมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรครับ รูปกราฟดังกล่าวนี้ครับคือการเกิด Morning Star ก็คือในขณะที่หุ้นกำลังปรับตัวลดลง เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดสัญญาณโดจิ Morning Star ขึ้นจะทำให้หุ้นนั้นสามารถจะปรับตัวในทิศทางที่สูงขึ้นในเวลาต่อมา รูปกราฟนี้ชัดเจนครับ การเกิด Morning Star ในที่ต่ำทำให้ราคาหุ้นนั้นปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และปรับตัวสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นการเปลี่ยนทิศทางจากราคาหุ้นที่เคลื่อนไหวแคบๆกลายเป็นขาขึ้นอย่างรวดเร็วครับ มาดูรูปแบบต่อไปนะครับ นี่คือการเกิดโดจิ Morning Star ที่เกิดกับหุ้นและเคลื่อนไหวอย่างผันผวน จะเห็นว่าราคาหุ้นก่อนหน้านี้เคลื่อนไหวแคบๆครับ พอเกิด Morning Star ในที่ต่ำ จากนั้นราคาหุ้นปรับตัวสูงขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ครับ ขึ้นอย่างรวดเร็ว ในเวลาต่อมาเมื่อหุ้นหมดรอบมีการปรับตัวลดลงค่อนข้างแรง หลังจากนั้นครับเกิดสัญญาณ Morning Star แต่ไม่น่าเชื่อครับว่าราคาหุ้นนั้นกลับมาปรับตัวสูงขึ้นอย่างรุนแรงและใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวนานต่อไป ไม่เพียงแค่นี้ครับนักลงทุนครับ ไม่เพียงแค่เราสามารถจะดูการเกิดโดจิ Morning Star ในหุ้นราคาไม่กี่บาท แต่เราสามารถจะดูการวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคโดยใช้ Morning Star นั้นจากหุ้นขนาดใหญ่ได้ครับ ดังรูปนี้เป็นต้น เรากำลังใช้ Morning Star กับการวิเคราะห์หุ้นขนาดใหญ่ คือหุ้นในกลุ่มพลังงานที่มีราคาหลายร้อยบาท เห็นชัดเจนครับว่า เมื่อเกิด Morning Star ขึ้นทำให้ราคาหุ้นนั้นปรับตัวสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และปรับตัวสูงขึ้นระยะเวลาเป็นเดือนเลยทีเดียวครับ นักลงทุนครับเห็นไหมครับว่าสัญญาณ โดจิ Morning Star นั้นให้ความหมายค่อนข้างชัดเจนและไม่เพียงแต่เราใช้ในการวิเคราะห์หุ้นนะครับเราสามารถใช้การวิเคราะห์โดจิ Morning Star นี้ กลับสินทรัพย์ประเภทอื่นได้ด้วยผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าอะไรคือสินทรัพย์ที่ว่านั้นนะครับ จากรูปนี้ครับนี่คือการวิเคราะห์ Candlestick กับราคาน้ำมันนั่นเองแทบไม่น่าเชื่อครับว่า ราคาน้ำมันก็ยังต้องอิงกับการเคลื่อนไหวทางด้านเทคนิคด้วยเช่นกันจะเห็นว่ารูปนี้ราคาน้ำมันปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงครับ และเมื่อเกิดสัญญาณโดจิ Morning Star ขึ้นมา ราคาน้ำมันนั้นพลิกตัวกลับสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว รูปนี้เช่นกันครับราคาน้ำมันปรับตัวลดลงสองวัน วันต่อมา เกิดสัญญาณโดจิ Morning Star และจากนั้นราคาหุ้น ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นด้วยเช่นกันครับ นักลงทุนครับเห็นไหมครับว่า สัญญาณทางด้านเทคนิคนั้นให้ความหมายเราหลายๆอย่างโดยเฉพาะยิ่งแล้วการเกิดโดจิสามารถนำมาการวิเคราะห์ทั้งราคาหุ้นเล็กหุ้นใหญ่และนำการวิเคราะห์ไปยังราคาน้ำมันได้ด้วยครับ ในคราวหน้าผมจะมาแนะนำสัญญาณเพิ่มเติมของการเกิดโดจิต่อไปครับ